สวัสดีค่ะ น้องอาชีนิธดาสมีรักษ์นะคะสำหรับบทเพลงที่เลือกไปวันนี้นะคะ เป็นบทเพลงแก้วรอพี่นะคะ ค่ะก็ยังไงวันนี้ก็เป็นแชมป์แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามในตอนต่อไปด้วยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เจอพี่สัญญาปีนี้แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอดก็ไม่แพง หรือ พี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป พี่เจอ พี่แถวย่านบ้านนี้เขา ว่าแก้วได้ ไม่ขันหมากแล้วหรือไร แก้วแสนอับอายเมื่อถูกหญิงชาย ประณาม ปี นี้เขาไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้าพี่ต้องมาแต่งงานจะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นานใจ ไว้วันกลัวพี่หลอกลวง พี่เจอ พี่ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ ควงพี่อย่าหลอกลวงจงรีบมา แต่งงาน
นิรดาสมีลักษณ์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
แก้วรอ